เฮ้ย นี่ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วสินะ ได้เวลาที่จะออกไปส่งงานละ โอ้ย ต้องตื่นแต่เช้าทุกวันเลย เอ๊ะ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 โอ้ เสียงไก่ขันมาจากไหนวะ ไม่มีใครเลี้ยงไก่สักคน เอาละครับผมทุกคนครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Thai Rodzing นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมาหลายหลายวันเลยนะครับสำหรับ map นี้นั่นก็เป็นเพราะว่า map ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่นะครับ ที่ผมไม่ได้มาทำไม่ใช่เพราะว่าผมไม่อยากทำแบบนี้นะ คือผมอยากทำมากไปแต่นะครับผมช่วงหลังๆมาตอนที่ผมบอกให้เขาแก้เซิร์ฟให้มันออนไลน์ได้ครับผมเกมมันแบบโอ้ lag กระจุยกระจายแบบเล่นไม่ได้เลยครับ แต่วันนี้นะครับผมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ คือเซิร์ฟมันค่อนข้างแบบเสถียรผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่มันทำให้เซิร์ฟเสถียรผู้พัฒนาเกมอัปเดตหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่คนมันน้อยหรือเปล่า ตอนนี้คือคนยังเล่นไม่เยอะนะครับผมเซิร์ฟมันก็อาจจะไม่ได้ lag มากอะไรแบบนี้นะครับผมเท่าที่ผมคาดเดาเอานะอ่าแต่ตอนนี้มันมันมันก็เล่นได้ปกติมาเดี๋ยวผมจะแบบว่าลองมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไอ้ตรงนี้มีลังเบียร์ด้วยเบียร์ลีโอด้วยเอ๊ะเดี๋ยวมันจะแบบว่าติดอันนี้ปะสิบแปดบวกปะผมวิเดี๋ยวเรา มันเป็นแค่โมเดลมันมันไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้งอันนี้ก็จะเป็นบ้านผมเองฮะนี่ฮะเปิดประตูได้ไหมอ่าเปิดไม่ได้แต่เข้าทะลุไปข้างในได้ นี่ผมมีทีวีจออ่าอะไรวะทีวีกี่นิ้ววะเนี่ยน่าจะประมาณห้าสิบห้านิ้วนะครับ เป็นทีวีรุ่นอะไรไม่รู้เปิดได้บ่เฮ้ยมันมีปุ่มว่ะเฮ้ยเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่อง มันกดได้แต่มันอันนี้ไม่ได้เว้ยตรงนี้เปิดได้เหรอไหนอะทำไมไม่เห็นเปิดเลย มันน่าจะเป็นโมเดลแบบธรรมดาหรือว่าเกมมันค้างวะเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่าผมไม่เห็นคนขับรถไปมาเลย เกมอาจจะค้างก็เป็นได้อ่ะแต่ผมเอาเสียงขึ้นยังวะลืมเอาเสียงขึ้นไอชิบหายเล่นมาตั้งนานเอาตอนนี้เซิร์ฟค้างไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหผมต้องออกเข้าใหม่ก่อนโอ้เมื่อกี้กำลังชมเลยโอเคครับมาใหม่ครับผมเมื่อกี้เซิร์ฟมันค้างนะฮะกำลังชมว่าเซิร์ฟมันเริ่มมากลับมาเสถียรแต่ตอนนี้กลับไปค้างอีกเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังเล่นไม่ได้ทันอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวขอขับเป็นตู้ทึบสักหน่อยละกันมาเดี๋ยวเราจะเอาตู้ทึบไปแว้นเล่นกันสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรีวิวแบบว่าบ้านแบบตามข้างถนนด้วยนะเออเพราะว่าตั้งแต่ที่เรามาเล่นเนี่ยเรายังไม่ได้รีวิวแบบได้ละเอียดเลยนี่นี่นี่อ่าเสียงรถกลับมาเป็นปกติแล้วว่าโอ้ยเฮ้ยผมหวังว่ามันจะไม่ค้างอีกนะฮะตอนนี้ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่ามันจะค้างหรือเปล่ากำลังรอดูอยู่เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อนนะครับโอ้ตรงนี้มีบ้านหลังนึงโอ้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 ยโอ้ยโอ้มันโอ้มันแรงเกินโอ้วิ่งเท่าไหร่วะเนี่ยเกือบสี่สี่ร้อยเกือบห้าร้อยมั้งเมื่อกี้เนี่ยเปิดท้ายได้ครับเปิดเปิดท้ายได้นะฮะแต่เป็นตู้ทึบนี่แต่ข้างในไม่มีอะไร โอเคครับเดี๋ยวเราแบบว่ามาออกตัวแบบรถแว้นสักหน่อยอาด สับสองแบบไม่เกรงใจใครสับสามแบบไม่ต้องพูดเยอะ ไปเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าดูบ้านรีวิวบ้านกันสักหน่อยนะครับ ก็บ้านเอ้ยบ้านหลังที่ผมเปิดคลิปมาตอนแรกเนี่ยคือทีวีผมคิดว่ามันน่าจะกดได้นะแต่คือตอนแรกมันค้างไงผมจะลองกลับไปดูก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้ก่อนเลยแล้วกัน มาครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรฮะมารีวิวบ้าน อุ๊ยถ้าบรรยากาศบ้านนอกแบบบ้านเราแบบนี้ผมว่าโคตรดีเลยนะ เนี่ย คือแบบมันโล่งโล่งโล่งแบบโอ้โหมันสบายหูสบายตาดีอะแต่คือมันจะร้อนไงเพราะว่าบ้านเรามันมันร้อนครับถ้าไม่มีต้นไม้เนี่ยมันยิ่งร้อนไปใหญ่ โอเคไหนมาดูซิข้างในบ้านมีอะไรอันนี้ประตูอ๋อนั่นน่าจะเป็นห้องครัว แต่ไม่ได้มีอะไรขึ้นชั้นบนได้ไหมอันได้เฉยเว้ย นี่ อย่าบอกนะว่าข้างในมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไม่เอาไม่เอาอะ <laughs> เราจะไม่เข้าเรื่องโกสนะฮะ เราจะมารีวิวบ้านบ้านหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ สู้หลังเมื่อกี้ไม่ได้ด้านนอกหน้าบ้านก็จะมีม้าหินอ่อนนะครับผมโต๊ะม้าหินอ่อนแล้วก็จะมีเบียร์ ลังหนึ่งกับอีกขวดหนึ่งตั้งอยู่ด้านนอกนะครับเบียร์ลีโอแล้วก็มีต้นกล้วยนะ <laughs> โอ้นั่งนั่งนั่งซดเบียร์สักหน่อยแล้วกัน อ่าช่วงนี้พี่เมาแล้วนะ เออพี่เดี๋ยวพี่ก็จะไปรีวิวบ้านพอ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 เล่นอะไรเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะขอขับเป็นเอาเป็นรถกระบะธรรมดาทั่วไปละกันเฮ้ยสิบล้อดีไหมรถสไลด์ก็มี เอาเป็นรีโวนี่แหละรีโวธรรมดาทั่วไปนี่ ไงลักรีโวครับ อู้ด้านในเนี่ยติดดิฟฟี่มาด้วยนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะที่จะไปนึงมันก็ต้องแบบว่า test ก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับรถคันนี้นะ อย่างแรกเลยครับเปิดท้ายได้ เปิดประตูได้เปิดแคปได้เฮ้ย ถอดล้อได้ปะเนี่ยถอดล้อออกไปเลย <laughs> เปิดฝากระโปรงหน้าอ่าเครื่องเดิมนะครับ ไม่ใช่เครื่องแต่ง โอเคกองแห้งด้วยอืมเอา โอเค โอ้แล้วมาเปิดเพลงนะบรรยากาศแบบเนี้ยกินนั่งกินเบียร์หน้าบ้านแล้วก็แบบเปิดเพลงในรถอะไรแบบนี้โอ้บรรยากาศมันโคตรได้เลยว่ะแต่มันต้องเป็นบรรยากาศแบบว่ายามเย็นอะไรแบบนี้นะมันถึงจะแบบได้ได้กว่านี้เออมันถึงจะได้กว่านี้เดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านหลังอีกหลังหนึ่งที่ผม ไปตอนเปิดต้นคลิป อ่าผมขอปิด ประตูรถก่อน ประตูปิดยากเว้ย โอเคแล้วก็ไหนสตาร์ทเครื่องดูสิเป็นยังไง นี่ต้องใส่ เจ พี เอง เปิดท้ายวิ่งครับ เหมือนว่า <laughs> ล้อล้อกับอันนี้มันจะไม่ตรงกันนะ ตรงตีโป่งซุ้มล้อหลังนะเห็นไหมทะลุออกมาตรงเนี้ย มันไม่พอดีกัน ไม่เป็นไรฮะเราไม่ซี เราเล่นเน้นชิวเฮ้ยบ้านหลังนี้เอาไว้ก่อนอุ้ย อันนี้เป็นบ้านยุคใหม่เอ้ยจะว่ายุคใหม่ก็ไม่ใช่แต่มันคือมันดีกว่าหลังเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหอันนี้ไม่น่าใช่บ้านนะครับน่าจะเป็นอู่โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู บ้านหลังนี้ที่เรามาตอนแรก จอด โอ้เป็นไงบ้านเรา มีเอ้ยรถไหลรถไหล <laughs> โอ้ยรถกลับมานี่ก่อน โอ้ไม่เป็นไรเอาปล่อยมันไปเดี๋ยวผม delete ออกไปเอา ผมว่าไม่ใช่ละผมว่า map ค้างอีกแล้ว เอาละทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นหรือเปล่านะฮะ map นี้เพราะว่าตอนนี้เด้งไปสองรอบแล้วตอนแรกบอกว่าโอ้โหเซิร์ฟเวอร์กลับมาเสถียรนะตอนนี้เด้งไปสองรอบแล้วยังไม่ได้เล่นเลยโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปรีวิวบ้าน บ้านหลังแรกที่เราจะรีวิวไม่ได้รีวิวสักทีกลับไปถึงบ้านตรงนั้นทีไรเนี่ยคือเกมค้างตลอดเลยนี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันอยู่ฝั่งไหนน่าจะฝั่งนี้ปะอ่าน่าจะเลยปั๊ม พี ที ที ไป อ่ะตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อ่ะเหมือนว่าจะเป็น เป็นอะไรเขาปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้มันเป็นสวนนะ อ่าอ๋อนี่ไงอยู่ใกล้ๆปั๊มเลยเอ้ยนี่มันเซิร์ฟเวอร์เก่านี่ว่าโอเคเยี่ยมไปเลยไอ้สองไอพีสะดวกเถอะโอเคครับผมมาฮะตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงที่บ้านหลังนี้ละมาดูซิว่าคราวนี้มันจะได้รีวิวหรือเปล่าฮะผมอยากขึ้นไปดูทีวีมากเลยตอนนี้ ปั๊บไหนดูซิ อ๋อทุกคนได้ยินเสียงปะ อ๋อโคตรดีปิดนะอุ้ยปิดได้ โคตรอย่างเท่เลย กดเปิดอะเปลี่ยนช่องได้ไหม นี่มีเพลงด้วยฮะแต่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะงานนี้ อุ้ยดูหนังเอเลี่ยนว่ะเอ้ยมีที่นอนปะเอ้ยนั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ นั่งได้ปะ มันนั่งไม่ได้เว้ย อุ้ยมีแอร์ด้วยอุ้ย <laughs> อุ้ยแอร์เปิดได้เว้ยถามจริง เฮ้ยตอนนี้เปิดหรือปิดวะเนี่ย แล้วมันกดได้เฮ้ย ปรับอุณหภูมิแอร์ครับ อ๋อก็ว่าอยู่มันค้างนะครับผมค้างอีกแล้วนะฮะ <laughs> รีวิวได้แค่นี้โอ้ค้างอีกแล้วอู้ตาย มันจะได้เล่นอะไรไหมเนี่ยวันนี้ถามจริงโอเคบ้านหลังเมื่อกี้เนี่ยครับ ผมขอไม่ไม่ไปรีวิวละเพราะว่ารีวิวไปบ่อยละเอ้ยเราเรามาดูบ้านหลังนี้กันบ้างอันนี้เป็นบ้านหลังที่ผมถ่ายทำปกคลิปนี่ว่า เออหลังนี้ได้รีวิวไปหรือยังวะนี่ยังไม่ไม่รู้เลยลืมไปละ ไหนเข้าไปดูซิอือหือไฟหน้าบ้านนะครับผมยังแจ่มเลยโอ้โหเดี๋ยว แอร์นี่ติดแบบเตี้ยมากเลย เปิดแอร์หน่อยสิอุ้ยตอนนี้เปิดแล้วฮะ ปรับอุณหภูมิฮะ ต้องยี่สิบสี่องศาปาปาปาไปยี่สิบสี่ อ่ามาตรฐานมันควรจะอยู่ยี่สิบสี่ อ่าอุ้ยผมรู้สึกได้ถึงความหนาว <laughs> มันจะอินไปไหนวะเนี่ย บ้านหลังนี้มันดีนะเนี่ย ประตูเปิดได้บ่ เฮ้ยประตูเปิดได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยหลังอื่นเปิดไม่ได้หลังนี้เปิดประตูได้เว้ย ยังตึง สุดหล่อสุดตึงเกินอุ๊ย ผมว่าน่าจะเป็นเสียงแอร์นะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า มันดัง มันดังแบบเบามากเลย ด้านบนอันนี้ เฮ้ย อ๋อ เห็นไหม เฮ้ย เสียงแอร์จริงด้วย เมื่อกี้ผมปิดไปครับ <laughs> เสียงมันหายไปเลย เอาแล้วเปิดได้บ่อ่า ใครมาปรับไว้ สิบหก องศาวะเนี่ย โอ้ กินไฟตายห่า โอเค เนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ย ใครไปปรับแอร์เล่นเนี่ย ถามจริง สามสิบเลยเหรอ สามสิบนี่มันร้อนนะเนี่ย เอาละได้เวลาที่เราจะมาแบบว่าซุมนุมกันละ อยู่เทิงบ้านนะครับ สันเทิงนะฮะ สันเทิง <laughs> ไอ้น้องเองทำอะไรเนี่ย เอ้าทำไมอุณหภูมิกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมละ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ หลังนี้ แต่ผมชอบมันสามารถทำอะไรได้ อย่าบอกนะว่าค้างอีกแล้วอ่ะ อ๋อ ยังไม่ค้างนะ ผมกลัวว่ามันจะค้างไง ออกมาด้านนอกเจอ อ่า ผู้หญิงชุดดำนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ชุดดำสิ ชุดขาว <laughs> ตัวดำ <laughs> ไปยืนทำอะไรอยู่หน้าบ้านเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย หบกวบไว อะไรคือหบกวบไววะเนี่ย ถามจริง อะไรเนี่ย พิมพ์อะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย หูย ไฟรถ อาร์ สามสี่ หูย เดี๋ยวนะ อะ ไฟหน้า อาร์ สามสี่ ไฟท้าย นิสสัน อะไรไม่รู้ นะ ไฟท้ายเนี่ยไม่คุ้นเลย คล้ายๆพวก เอ่อ อะไรนะ ของ เออ อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อ่ะ ตอนนี้ครับ เรามีซุมนุมกันที่บ้านหลังนี้ โอ้โห ใครเปิดไฟมาวะเนี่ย โอ้โห แสบตาชิบหายเลย โอ้ย ปิดไฟก่อน ไฟรถใครวะ ทำไมมันแสบตาจัง เปิด เปิด เปิดฝาได้ <laughs> เปิดฝา โอ้ แล้วทำไมคนนั้นเขาเป็นแบบนั้นวะเนี่ย จะค้างอีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ อุ้ย ยังไม่ค้าง ลบรถผมออกไปได้ไหม อ่า แสดงว่ายังไม่ค้างนี่ โอ้โห มาเป็นขบวน อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมแสงมันถึงขึ้น มันเป็นเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะตกดินแล้ว แสงมันก็เลยสว่างไง แต่มันก็สว่างเกิน เมื่อกี้หูตาแทบแตก เอ่อ แล้วผมก็จะทำการ ผมไม่อยากขับสิบล้ออ่ะ อยากขับอยู่แต่ผมไม่ ไม่ชอบมันคันใหญ่เกิน เอาเป็นแบบว่า กระบะทั่วไปแล้วกัน เอาคอกธรรมดาหน่อยสิ ป๊าบ อ่า โอเคฮะ เราถอยจอดดีๆหน่อย เฮ้ย ยังไม่ไป ยังไม่ไปน้อง ยังไม่ไป ยังไม่ไป เราจะจอดแบบเท่ๆเฉยๆ นี่ เอาวะ <laughs> นึกว่าเขาหายไปไหน โอ้ มานั่งอยู่ตรงนี้นี่เอง แอ๊กแอ๊กหล่อๆกันไป โอ้โห สวยเลยมุมนี้ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน